งานแข่งคุกกี้รันนะคะ ระหว่างสีเหลืองและสีเขียว
ยังไม่ต่างนะครับ เดี๋ยวไปยิงจุบ
ชุบเหรอ
อ่ะ
เอามาเอาชุบมา
เอายิงจุบแบบสายตา
ก่อนหลัง
โอ้โห
แบบเรื่องหลังแล้ว
เลือกเลือกได้ใช่ไหม
แล้วแต่
เอาเริ่มหลังเลย
เอาเริ่มหลังด้วย
ใช่เอาเริ่มหลัง อยากกี้ตาม อันนี้เริ่มเลยใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่านแล้วเหรออ่านยัง
ผมผมว่าอัดอยู่ พี่ครับ อ่า เริ่มเลยใช่ไหมครับ
โอเค มัสเมโล่คุกกี้
นินจอครับ
โอ้ย
เข้า turn ครับผมทำการแปะ Energy หนึ่งใบจากนั้นผ่าน turn ครับ
draw สองใบครับ แปะ support จากนั้นโอ้ ไอไม่มีอะไรทำแล้ว ผ่าน turn เลยครับ
เข้า turn ครับจั่วการ์ดสองใบ อืม แปะครับ อืม จากนั้นผ่าน turn เลย
draw สองใบครับ
โอ้โหเรียบร้อยเจ๋ง
แปะ support หนึ่งใบ
ครับผม
จากนั้น ตีเลยว่ะเจอมัสเมโล่
เท่าไหร่ครับพี่
หนึ่ง damage ผ่าน turn เลยครับ
สอง สาม สอง damage ครับ
ไม่ tap ครับ โอ้โหการ์ดสวยไปตลอด
ทำการผ่าน turn เลยครับผม
โอเคครับ เดินมา draw สองครับ
ไม่ได้ใส่ร่างเก่าที่ใส่เดียว เอา ไม่มีให้เลยย้อนย้อนย้อน ปกติไม่ไม่ได้ใช้
ขอหนึ่ง damage
เกินพี่พี่
อุ้ย เห็นอะไรแวบๆ
โอ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่หน้าวิ่งว่ะ
เออ อย่างเอ้ยเลือกยากจริงๆ แต่นี่
ครับผม
แวมไพร์คุกกี้ครับ
อ้าว
ว้าว เอาเลยครับ แก่แค้น หนึ่ง damage ครับ
ของแวมไพร์ใช่ไหมครับ
ใช่ ผมจะ
จั่วการ์ดครับ
skill เพิ่ม ปุ๊บ
อีก
อีกสาม dam
ตายครับ จากนั้นลงคุกกี้เพิ่มหนึ่งตัวผมยังโลภอยู่
โอ้โห
เฮ้ยมัน blocker ได้ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ มี blocker
เลือดหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ ขอให้เป็นวาระสุดท้ายที่ดี อุ้ย
ครับผม
เลเวลสอง ผ่านเธอเลยครับ
ลุกครับ จั่วการ์ดสองใบ
เออจริงจริงจริง
สาม energy ใส่แวมไพร์ครับ
สาม Energy ขอใช้ไวต้าเจลลี่บาร์
ไวตามินด้วย
คิวหนึ่งครับ
แล้วก็เปิดหนึ่ง
เปิดเลย
สอง
สอง
สาม
อันนี้ draw หนึ่งใบ
ผ่านเลยครับ
active ครับ
ยิงสอง damage
เป็น draw
โอ้
support ครับ
ครับผม
เออเลือดสี่
ใช่ครับ
แย่แล้วตีแค่หนึ่ง
ยิงตัวเองอีกสอง damage เลือดสาม
โหเลือดตัวละหนึ่ง เอา เฮ้ยบินหนึ่ง ใช้ ใบนี้ ticket
อะไรครับดูเลือดู
ด เลือดของแวมไพร์ แวมไพร์เธอหน้าโดนแน่
ครับผม
เห็นแล้วเครียดเอ้ยผมจั่วก่อนนะ จั่วยัง
ยังไงครับพี่
มันจั่วก่อนแล้วค่อยดู
จั่วดอวันครับจั่วด้วย
โอเคครับ โอเค แล้วก็ใช้แวมไพร์ตีเลยหนึ่ง damage
ดาเมจ
หนึ่ง damage
คนนี้ ดาเมจจั่วการ์ด
ติดสอง ผ่าน turn ครับ
เต่าทองครับเต่าทองร้าย
โอ้ย
มีอยู่คนเดียวครับพี่
ตัวไหนครับโอ้
แวมไพร์สิครับ
draw ครับ draw หนึ่งใบ
อืม อยากผ่าน turn เลยครับผม
ผ่านเลยใช่ไหมครับ
ผ่านเลยครับ
active ครับ draw สองใบ ว้าว มาแล้ว Support ครับ
ครับผม
เลือดสี่
แล้วช็อกโก้ตีสาม ใส่
ตีสามตีสาม
โอเคเช็คครับ
อ๋อโอเค
เอ้ย
เช็คนี้ต้องเช็คทิ้งก่อน
ตอนแรกจะใส่สองเพราะ
เช็คสอง damage ครับ
แบล็กเลซินครับ
ครับผม
เช็คสาม damage ครับ
ใช้ on play ครับ เลือกการ์ดหนึ่งใบบนมือ มาเป็นใบบนสุดของเวที
แปะเป็นเลือดมันโอเค
ได้ ตีสามตีสาม มือหนึ่ง
ตัวต่อไปครับ
ที่
ใช่นิดเดียวนิดเดียวทั้งสองฝ่ายเลย
สูด
พี่เขาปิดตัวนั้นไม่ลงแย่
ไม่พออยู่ดี
ตัวสอง
เอาบิดหนึ่ง ใช้ stage ครับ
ครับผม
แล้วใช้แบ็กเลซิน บิดสาม สาม damage ใส่ลิลลี่เบล
support ครับ
บ้อง ตัวมาหนึ่งตัวผมโดดเป็น คนนี้แล้วกัน อะไรไหมครับ
หมดแล้วครับผ่าน turn
สอง
จ่ายสองครับโอเนียนสอง damage ครับ แล้วก็ ลงคุกกี้ไหม ไม่ลง
เลมอนไทม์
ไม่ลง
อุ้ย
จ่ายสองครับ
ซื้อสี่ Energy
เกม อ่ะตรงนี้ก็คือจ่ายสองครับ
แคสทิ้ง สอง damage ครับ
เอ่อ เอา สี่
ยิง directly
ลงเก็บ
ไม่ได้ดีกว่าอ้าย
นอน
มันเมโลตาย
แล้วก็เอ่อเลือกตัวหนึ่ง
ลงไหมครับผม
เอ่อรับ damage เท่าจำนวนที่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 
ไม่ลงครับ
ก็คือสี่ damage
ตัวนี้ตัวเดียวเลย
สี่ damage ใช่ ได้ไป discard ใช่สี่ damage
คิดสักครู่
คือไม่อะไรเลย
ไม่เอาอะไรเลยโอเคครับก็เบรกแล้วพี่ก็พี่ก็ผ่านครับ มาใช่ใช่ต้องลงต้องลง
ลงจี้ครับแล้วผ่านเธอเลย
จบเลย
จบเลยแล้วครับ
Active and draw พลังงานครับ
ขอใช้ปิดสอง
ครับ
หมัดครับสอง damage
หมัด สอง damage ครับเช็คครับ หนึ่งครับ สอง
มาเลย แวมไพร์
โอ้อีกแล้ว
รับพี่ต้องครับ สี่เชิญต่อเลยครับ
อเวนเจอร์
ใช้ Star Candy Road
โอเค หมดไหมหมด
บิดสามสอง damage บอกว่าถ้า
ต้องเลื่อนให้ใครครับ
บิดสองโอ้โห
ตีหนึ่ง damage ก็คือเช็คสอง damage
ใช้แบ็คเลซี่เรื่อง
โอ้
ยืนแท้งๆไปเลย
มีเพื่อน
ตีหนึ่ง damage ครับอ่าแล้วก็ตีมา
หนึ่ง damage
เสร็จแล้วผม
แล้วโอเค เบนเฮาส์ครับเพิ่มไม่ได้ เจ็ดแปดโอเค สองครับ
เปิดเก้าเลย
เก้า
อันนี้คือติดตอนประมาณ turn เท่าไหร่อะครับพี่
ไม่เชียวตรงที่เคลียร์ไอ้เจ้าตัวสต
อะไรนะครับ
มันจะประมาณสอง
รอเบอรี่ก็ได้
turn ก่อน เพราะฉะนั้น โอ้ย ก็ได้อยู่
มีหนึ่งแถบ อย่างนั้นหรือ อ่ะ ตีเลย
หาแวมไพร์
บิดหนึ่งหนึ่งแดม
หนึ่ง
บิดอีกหนึ่งครับ อีกสามแดม บิวจิกเกอร์ น่าจะใช้
คนทั้งหมดตกกับ vanguard
แบล็กเลซินโรตีไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นผ่าน turn แต่เพียงเท่านี้ครับ
โอเคเลยครับสุดหล่อเข้า turn จั่วการ์ดสองใบ
สุดหล่อ
สอง damage เอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมคิดก่อน มือพี่เหลือประมาณกี่ใบครับ
มือเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกไป
โอ้ไดนี่น่าจะไม่
สอง damage ครับ
ได้มา
เดาว่าจะต้องมีเต่าทอง เดี๋ยวนะ
แปะฮีโร่สองใบ
โอเค
คิดแป๊บไอเครียด
นี่อีกสามใบ
ปล่อยแล้วกัน
นี่อ่ะสามใบเลย
ปึ๊บ สองแดม อ่า เต่าทอง
แล้วก็นักกษัตริย์สองใบ
ไม่
ไฮเปอร์ไม่ได้เลย
<laughs> โอ้ย เขาลงแลนเจอร์เบิ่ม
สอง dam ครับ
แต่ไปก็ไม่อยู่ อ่ะครับ
คิลเลอร์กีสครับ tap สาม คนนี้ลงมา
อุ๊ยเขาเก็บ
จากนั้นเหลือสองจี้ ผ่าน turn เลยครับ
active ครับ รอ อ้าว
สาม หกเก้าสิบ
อ้าว แปะพลังงานก่อนนะครับ มาเลย แวมไพร์คุกกี้
พี่ อีกแล้ว
ใบที่สาม จำหน้าครับ
ใส่สี่ชัวร์เลยตรงนี้
ไม่รู้มาจากไหน มีแถบสองใบ
คุณดูครับพลังสินห้าน่ารัก
ใช้นี้
ห้ามฟิกด้วย
ใช่
ครับผม
ห้ามคิว ผมใช้
บิดไหมครับ
บิดสองนี้ใช้สเตต
อ๋อ stage โอเค
แบล็กเลซิน หุ่นแบล็กเลซินในอ้วน
โอ้ย
ไปเลย
อันนี้คือผมกันไม่ได้แล้วเนาะงั้นก็
ใช่
ฮิวฮิว
บิดไปสองเลย
โอ้โหย ผมลงลงเพิ่มหนึ่งใบผมลงเป็น
บอกแล้วชอบชอบคิว
เด็กเลซินออกไม่ได้ใช่ไหมครับผม
ฮะ
ออกไม่ได้ใช่ไหม
คืออะไรออกไม่ได้
วิ่งตีไม่ได้ใช่มือไร
ใช่เหลือสองตีไม่ได้แล้ว
อันนี้เลยคนอาบน้ำ
โอ้โห
เวลสองเลือดห้า
ไอไม่อาบน้ำ
จำลองการไม่อาบน้ำ
บิดสอง
ยังไงดีครับ
โอเคบิดห้าไปแล้วพลาดเลยครับ
ผมอยากรู้เหมือนกันว่า มันจะเป็นยังไง
ครบสี่ใบแล้วเลยตอนนี้
จับสี่สาม damage ครับ
เออมันเวลสองแล้วคิดแป๊บหนึ่งปล่อยตายหรือไม่ตายเอ้ย
อ่าบอกตัวนี้เวลสอง ลืมลืม
ช้า
ชา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด ดีไหมโดนเต่าทองยิงอยู่ดีปล่อยเลยว่ะ ปึ๊บ
ครบสี่สักที
สอง โอ้ time keeper โอ้ยนี่คือ draw trigger นะครับ
ขออ่านได้ไหมครับผม อ๋อมันไม่ใช่ตัวที่มี skill โอเคครับ
ใช่
ลงเพิ่มไหมครับ <laughs> ผมอยากรู้จังเลย คนนี้เลือดเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่า
ไม่ลงครับ
ครับพี่ <laughs> โอเค ไม่มีสิ่งใดที่ผมต้องกลัว
กูดูใจ
สอง damage ครับ
สอง damage นะครับ อุ้ย อ่าเพิ่มไปอีกหนึ่งเลือด
เพิ่มหนึ่งเลือดแล้วก็เปิด หนึ่ง
หนึ่ง
แล้วก็หนึ่ง
สอง draw ครับ
ขอผ่าน turn เพียงเท่านี้ครับผม
โอ้ยโอ้ย active ครับ
ครับผม
อันนี้คือที่เปิดได้
ใช่อันนี้อันนี้อันนี้
draw สองใบ
ได้แรงอะไร แต่นี่ไม่ได้มีอะไรอันนี้เป็น
ล็อกของ
เลือกท อ๋อถ้าเกิดถ้าเกิดตัวนี้ตีตีคุกกี้ฝ่ายตรงข้ามเบรก จะเซตมาเป็น
ลง support หนึ่งครับ
จะได้ครั้งหนึ่ง
อ๋อถ้าตีแล้ว
ฝ่ายตรงข้ามน็อก จะจะจะแตงตัวนี้ขึ้นมาได้
ถ้าไม่ล็อก
แต่มันตีแค่หนึ่งมันต้องแบบไล่ได้หนึ่ง
มันใช้เรียนคู่กับไอ้ ทับทิม
แปะ support หนึ่งใบนะครับ
ทิมบวกอีกหนึ่ง
เขายังไม่ได้แปะ support โอเค
ทิ้งไอ้ไอ้นี่ด้วยแล้วก็ตี
ใช่
เอเวียน
เน้นแบบสหายอันนี้เราไปรับรางวัลเนี่ย
อ่ะ อมรเซต
อย่างรอแข่ง ชนะนะรู้ได้ก็พูดแล้ว
ได้เวลาแล้ว ไฟบอกออกล่า
โอ้ยโอ้
แต่มันจะกลายเป็นสองร้อยร้อยดีไม่สอง ร้อยสองไปสองอันนี้ ไม่อันนี้ไม่ยุอันนี้ยุอันนี้
โอเค
ไม่ตีตอนเล่น
อืม
เออแต่
Energy ทั้งหมดกี่ใบครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้าใบ ทำไมไม่
บิดสอง ตีหนึ่ง ใส่ซอคุกกี้
ไม่กัด
ขอบิดอีกหนึ่ง เพื่อสร้างความหายตามจำนวนเลเวลสอง
โอเคเข้าใจหนึ่ง
สามเดียว
สองแล้วก็สาม จุการ์ด
คิวทิกเกอร์
ไม่มีหรอกครับผม ไม่ลงครับเพราะว่า นั่นแหละพอ
อะไรก็ได้ถ้าให้พอต้องพอ เย้เอาไปครับเฮ้ย เอาไปครับสามที่นี่เลย สามที่กู โอเค
ครับ
สองได้
เลือดเท่าไหร่โอ้ย
ห้าครับ อันนี้แบบไอคนนี้ต้องปั๊มอันนี้แบบผมลงมาห้าเลย
รอข้างรอข้างรอข้าง
ลงมาห้าเลยอย่างนั้นหรือ
มาห้าหก แต่ข้างเบาๆ ยาวอ่ะ สิบเจ็ด สิบเจ็ดยี่สิบ
ว้าว ใช้เลยกัน วินอัพพ็อกเก็ตวอช
อันนี้ไม่ได้ตีอัน
ครับผม
บิดสองครับ
นี้มาเลยอันนี้ยี่สิบเก้า
เอาไซบอกไป
ยาวมาเก้า
เบรกแอเรีย
ครับผม
เก้า
แล้วกลับมาอีกรอบหนึ่ง
สี่
เอ้า
รีมูฟไม่เยอะพอเลยเยอะ
โอเค
ไปแล้วครับไซบอก ไปอีกทีหนึ่ง หนึ่ง damage
มันจะเพิ่มกี่จี้ครับถึงจะตีเพิ่ม
อีกหนึ่ง
อีกหนึ่งมันจะตีออกคือหนึ่งสองสามสี่
ใช่ ใช่ตีออกหนึ่งและยิงสาม
ยิงยิงสามโอเค
มันเป็นการยิงไม่ใช่การเดว
เออต่อไหมครับผม
ต่อครับ
ฮิว
แหมมีอยู่นะ
อีกกี่ dam นะครับผม
อีกสอง
โอ
ตั้งไว้จี้หนึ่งด้วยผมกลัวตรงนี้แหละ
้ ผ่านเธอเลยครับ
ทำให้กับมือผมวันนี้มือผมสามสามสามแค่ติดติดแล้วแต่เมื่อกี้สามสี่ทีแล้วแต่เราไปตาย ว่าว่าตายก็ได้ นี่เลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สี่ energy ครับสาม damage ใส่ไซบอก
อุ้ยสามเลยเหรอ ไม่ กูตายยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดยัง ไม่ป้องกัน
การเดียนที
ไปเขาแปะต้นไม้ผ่านมาแล้ว
แคปเต่าทองเล่น
อะไรด่าเหรอ
เฮ้ยบลูลิลลี่
ยากจังเลยทำไงดี สิบห้าเลยเหรอ
ว่าเขาคำนวณมาแล้วอย่างแน่นอน
รับหน่อยครับ
ทำไมได้
ขอหนึ่ง damage ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ยทางคิปเปอร์ไปสองใบเลย
สองสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค ใช้สี่ energy ครับสี่ damage ใส่
ไวตาเชอรี่บาร์
โอเคครับผม
คิวหนึ่ง สี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
สอง draw สามมียูมากเลย
ถ้ารับครับ
เต่าทอง แพ้อะไร
เต่าทอง
ชอย
เดียโมยอ่ะ
อ่ะยังไม่ตาย ปึ๊บ
ผ่าน turn ครับผม
แล้วแหละนะสองสามสี่ห้าหกโอ้โห เจ็ดแปด เก้าสิบ draw
จริงเหรอ
ต้องยัดบูลิลลี่ก่อนนะฮะ
อ่ะ ไม่เสร็จแล้วก็มาบอก เต็ม ไม่มีห้าพันนะ
มันเปิดไม่ได้ ไอ้ มันต้องใช้กับตัวที่มีความสามารถตัวนี้ ก็ซิล่าได้
ผมก็ยังไม่อยากได้เหมือนกัน
สี่หกเจ็ดแปด
กูกลับไปเล่นไทจี
เฮ้ยหกเจ็ดแปดเก้าสิบแบ็คเลซิน
เขาไปหนึ่งที่เฮ้ยผมไม่ถูกแล้วว่ะ
ต้องไปเล่นเด็กที่มันต้องใช้ แปดเกตแปดเกตแปดเกต
ตอนแรกคิดว่าเต่าทองมันยิงสองตอนเห็นการ์ดมันออกใหม่ๆเห็นยิงหนึ่งแล้วแบบ โอเค
ไซบอก
โอเคไปเถอะเลย
ไม่เอาหรอกอยู่มือ เขาหนึ่ง ไม่เป็นไร
อ่า ไปเลยครับไซบอก บิดสองตีหนึ่งใส่บลูลิลลี่ บิดอีกหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ damage บลูลิลลี่
มันต้องรีบจิ้มไป
คิว
มีตัดแม่ มา อยากไปตอนนี้ ก็ไม่ต้องมีกี่ด้วย
แบล็กเลซินสาม damage
ใส่ใครเอ่ย
ใส่บลูลิลลี่ ได้เวลาพักร้อน ดื่มน้ำกันดีกว่า
โอ้ยอมก็ได้ สามแดม
ตัวนี้ยิงสี่
ใช่ปะ
ใช่
สาม ตายอะ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคเรียบร้อย
<laughs> ดีครับ อยู่ที่ชั้นจึง เย้เกือบพ่ายแพ้
คิวใบเดียวอ่ะคิวใบเดียว
อีกนิดเดียว ใช่ยิวไปนั้นไปเดียว ไม่งั้นแพ้แล้ว บอกแล้ว ขุนแบ็กเลซินในอ้วน
ตัวมะเร็ง <laughs> แต่ก็ไม่มะเร็ง